อุ้ยนี่ประเทศอะไรอ่ะโดนแผ่นดินไหวอีกแล้วอ่ะ ไหนอ่านหน่อยสิ ใครทำอะไรที่ไหนเวลาใดคำถามเหล่านี้คงไม่ต้องการคำตอบอีกแล้วละค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าโลกแห่งการสื่อสารไร้พรมแดนทำให้เราสามารถทราบความเคลื่อนไหวของข่าวต่างๆได้ที่นู่นที่นี่ตลอดเวลาเลยละค่ะ การสื่อสารในปัจจุบันมีความสำคัญกับการดำเนินชีวิตของคนเรามากขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารระหว่างกันหรือในกลุ่มใหญ่อ่านหนังสือพิมพ์นิตยสารต่างๆหรือแม้กระทั่งการดูหนังฟังเพลงก็ถือเป็นการสื่อสารชนิดหนึ่งด้วยค่ะ แต่คุณเคยสังเกตไหมล่ะคะว่าทำไมหนังสือพิมพ์มาถึงที่หนึ่งเร็วกว่าอีกที่หนึ่งหรือที่เชียงใหม่ทำไมภาพยนตร์ที่เราอยากดูเข้าเร็วกว่าที่น่านนั่นก็เป็นสาเหตุของการจัดสรรทรัพยากรการสื่อสารไงล่ะคะ แล้วการที่ได้รับข่าวสารมากข่าวสารน้อยมันจะมีผลต่อการพัฒนาท้องถิ่นนั้นๆไหมคะเอาเป็นว่าเราไปหาผู้รู้กันดีกว่าค่ะ และที่นี่นะคะก็จะเป็นที่ที่ให้คำตอบในเรื่องของการสื่อสารกับคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับดร.มนฤดีธาดาอำนวยชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะคำถามแรกเลยนะคะสำหรับจังหวัดในแต่ละจังหวัด 76 จังหวัดของประเทศไทยเรานี่นะคะก็จะแต่ละจังหวัดนั้นก็จะไม่มีการสื่อสารที่เท่ากัน อย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่ก็มีสถานีวิทยุที่มากกว่าจังหวัดใกล้เคียงอย่างนี้จะมีผลต่อการพัฒนาของจังหวัดใกล้เคียงไหมคะ
ก็เป็นผลแน่นอนนะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรการสื่อสารและ ดัชนีชี้ภาวะการสื่อสารเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ
อาจารย์ได้เริ่มต้นในการทำวิจัยในเรื่องนี้มานานหรือยังคะ
งานวิจัยชิ้นนี้จริงๆแล้วเริ่มมาตั้งแต่ปีประมาณสัก 2544 ได้อะค่ะ ในช่วงนั้นเนี่ยเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรด้านการสื่อสารเนี่ยกำลังเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจจากทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานราชการเนี่ยก็เริ่มให้ความสำคัญนะคะ นโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรทางด้านการสื่อสารเนี่ยมาก
แล้ววัตถุประสงค์หลักในการศึกษาเรื่องนี้นั้นเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
วัตถุประสงค์หลักเลยนะคะก็คือว่าเราจะทำการศึกษาเกี่ยวกับความสามารถทางการสื่อสารของจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนะคะโดยทำการรวบรวมดัชนีชี้ภาวะการสื่อสาร
ดัชนี
ค่ะ
ชี้วัดภาวะการสื่อสารไม่ทราบว่าใช้พูดถูกหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะดัชนีชี้ภาวะการสื่อสารค่ะ
ดัชนีชี้ภาวะการสื่อสาร
ค่ะ
คุณผู้ชมคะฟังดูแล้วฟังดูยาก
ค่ะ
มันคืออะไรกันแน่คะ
จริงๆดัชนีชี้ภาวะการสื่อสารก็เหมือนกับตัวบ่งชี้ล่ะค่ะเป็นตัวบ่งชี้ที่สามารถสะท้อนถึง ความสามารถทางการสื่อสารของจังหวัดต่างๆ เช่น จำนวนประชากรจริงๆก็สามารถที่จะสะท้อนถึงความสามารถทางการสื่อสารได้เพราะว่า ถ้าเราสมมติฐานของเราเนี่ยคือว่าถ้าประชากรเยอะก็แสดงว่าคนน่าจะสื่อสารกันมากใช่ไหมคะเพราะคงไม่มีใครอยู่คนเดียวในโลกหรือแม้กระทั่งอย่างจำนวนสถานีวิทยุ
อืม อืม
นะคะทั้ง FM และ AM ในแต่ละจังหวัดนะคะจำนวนสถานีโทรทัศน์ซึ่งจริงๆแล้วคงไม่ใช่จำนวนสถานีโทรทัศน์ที่ ทำการผลิตหรอกแต่ว่าน่าจะเป็นจำนวนสถานีโทรทัศน์ที่อาจจะรับข้อมูลจากฝั่งกรุงเทพมาอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไปกระจายแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีบางส่วนที่มีการผลิตรายการเป็นของตัวเองอย่างเช่นข่าวภูมิภาคอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็นับด้วยนะคะจำนวนโรงภาพยนตร์นะคะในแต่ละจังหวัดนะคะก็สามารถสะท้อนถึงความเจริญของแต่ละจังหวัดได้นะคะจำนวนหน่วยงานวิจัยนะคะสถาบันวิจัยที่มีปรากฏอยู่ในแต่ละพื้นที่นะคะ
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งเราไม่ได้กำหนดนะคะว่าจะต้องเป็นสถานีวิจัยด้านใดด้านใดก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรก็ดี
ค่ะ
นะคะหรือว่าจะเป็นลักษณะของนิเทศศาสตร์อย่างเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถาบันวิจัยที่สามารถผลิตความรู้ได้ทั้งสิ้นเราก็จะรวมมาเป็นดัชนีชี้ภาวะการสื่อสารทั้งสิ้นค่ะ
อืมงั้นก็แสดงว่าจังหวัดที่เป็นจังหวัดใหญ่ๆอย่างเช่นขอนแก่นชลบุรี
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีความแตกต่างจากจังหวัดที่มีคนอยู่น้อยๆกว่า
ใช่ถูกต้องค่ะเพราะว่าจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยนะคะจะแตกต่างจากจังหวัดหรือว่าเมืองในต่างประเทศตรงที่ว่าเมืองในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ชัดเจนค่ะว่าเป็นเมืองขนส่งเมืองท่า
อืม
แต่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นจังหวัดไหน มีอะไรก็จะรวมกันอยู่ที่ตรงนั้นใช่ไหมคะอย่างถ้าขอนแก่นเนี่ยเป็นศูนย์กลางของภาคอีสานเนี่ยก็จะมีทั้งทุกอย่างครบหมดโรงภาพยนตร์ก็จะไปกระจุกตัวอยู่ที่นั่นนะคะ
อืม
สถานีโทรทัศน์สถานีวิทยุก็จะเยอะอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ
จากการพูดคุยกับอาจารย์ทำให้ทรายเข้าใจแล้วค่ะว่าดัชนีชี้ภาวะการสื่อสารคืออะไรดัชนีภาวะการสื่อสารแบ่งออกเป็น4กลุ่มค่ะนั่นก็คือกลุ่มที่1ภาคการสื่อสารปฐมภูมิหมายถึงกิจกรรมด้านการสื่อสารซึ่งผู้สื่อสารมีปฏิสัมพันธ์กันโดยตรงทั้งแบบที่เป็นการเห็นหน้าค่าตากันหรือผ่านอุปกรณ์การสื่อสารต่างๆซึ่งในทางการสื่อสารเรียกว่าการสื่อสารระหว่างบุคคลและการสื่อสารภายในกลุ่มตัวบ่งชี้ในที่นี้ก็คือจำนวนประชากรจำนวนครั้งการพูดโทรศัพท์ปริมาณการฝากส่งไปรษณีย์จำนวนโรงพยาบาลจำนวนโรงเรียนจำนวนมหาวิทยาลัยจำนวนหน่วยรัฐบาลจำนวนบริษัทห้างร้านยอดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ยอดจำหน่ายนิตยสาร กลุ่มที่2ก็คือภาคการสื่อสารทุติยภูมิหมายถึงกิจกรรมการผลิตข้อมูลข่าวสารได้แก่รูปแบบการสื่อสารที่สามารถผลิตข้อมูลข่าวสารเองได้รวมทั้งสามารถเผยแพร่ข้อมูลที่ผลิตไปยังประชาชนได้อีกด้วยตัวบ่งชี้ก็คือจำนวนสถานีวิทยุ FM และ AM จำนวนสถานีโทรทัศน์จำนวนโรงพิมพ์จำนวนนักศึกษาที่จบการศึกษาด้านนิเทศศาสตร์และเทคโนโลยีการสื่อสาร กลุ่มที่ 3 นะคะ ก็คือภาคการสื่อสารตติยภูมิค่ะ หมายถึงกิจกรรมการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ให้บริการด้านการสื่อสาร และการค้าปลีกด้านการสื่อสารค่ะ กิจกรรมในภาคนี้จะไม่ทำการผลิตข้อมูลข่าวสารเอง แต่จะเป็นตัวกลางในการส่งข้อมูลไปยังผู้รับ ตัวบ่งชี้ก็คือจำนวนสถานีโทรทัศน์เครือข่าย จำนวนหอกระจายข่าว จำนวนสถานีโทรศัพท์เคลื่อนที่ จำนวนสถานีโทรคมนาคม จำนวนโรงภาพยนตร์ ปริมาณภาษีป้าย จำนวนสมาชิกบอกรับเคเบิลทีวี จำนวนตัวแทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ จำนวนผู้อ่านหนังสือพิมพ์ และจำนวนคู่สายให้บริการอินเทอร์เน็ตค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มที่ 4 ภาคการสื่อสารจตุรภาค หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Quaternary Communication Sector หมายถึงกิจกรรมการผลิตความรู้ ซึ่งถือเป็นการพัฒนาขั้นสูงสุดของการสื่อสาร ตัวบ่งชี้ก็คือจำนวนหน่วยงานวิจัย จำนวนโครงการวิจัย งบประมาณการวิจัยนั่นเองค่ะ โอ้โห อาจารย์ศึกษาได้ครอบคลุมทุกประเด็นเลยนะคะเนี่ย
เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการจะพัฒนาอะไรเนี่ยมันต้องพัฒนาอย่างรอบด้านนะคะ คือถ้าเรารู้อะไรอยู่ด้านเดียวเนี่ยการพัฒนาที่มัน หันเหไปทางด้านเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการพัฒนาอย่างสมดุลในทุกๆด้านค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้คนเรานะคะก็รู้แล้วก็เข้าใจในเรื่องของกฎหมายมากขึ้น ก็เพราะว่าดูข่าวบ่อยๆ นั่นเองค่ะ
ค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังจะให้เป็นลักษณะของการกระจุกตัวนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างก็ไปรวมศูนย์อยู่ที่เดียว
ค่ะ
อันไหนที่แบบมีแล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะมองว่า มีแล้ว ก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วหรือเปล่า
อืม
จริงๆแล้วถ้ามีแล้วแต่ว่าประชาชนในเมืองนั้นๆเนี่ยเขามีความพร้อมอยู่อย่างเชียงใหม่สงขลาอย่างเงี้ยถ้าเราไปดูเนี่ยตัวอย่างของจังหวัดเหล่านี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าดัชนีชี้ภาวะทุกด้านเนี่ยเขาจะสูงหมดอะค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบางทีสิ่งที่มีอยู่ที่เราคิดว่ามันมากแล้วมันอาจจะยังไม่พอก็ได้สำหรับความต้องการของคนในพื้นที่จริงๆก็อาจจะต้องไปเพิ่มเติมอะไรบางอย่างให้กับเขาค่ะ
ค่ะ เห็นอาจารย์คุยกับทรายบอกว่า ถ้าเป็นจังหวัดใหญ่ๆ เขาจะมีสถานีวิทยุเยอะแล้วมีโรงภาพยนตร์เยอะแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าครบทั้ง 4 ด้าน
ค่ะ
ทำให้ด้านที่เป็นปฐมภูมิ
ใช่
ลดน้อยลง
อันนี้เป็น
มันเพราะอะไรคะ
ค่ะก็ง่ายๆนะคะคือคนที่อยู่ในเมืองใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะมีความสะดวกสบายค่อนข้างเยอะค่ะก็คือทุกอย่างมีครบครันหมดเลยสถานีวิทยุก็เยอะโอ้โฮจะเปลี่ยนช่องได้กี่คลื่นเลือกได้หมดนะคะ
โหมีทั้งเคเบิลทั้งฟรีทีวีเยอะแยะไปหมด
ใช่ ใช่
จานดำจานเหลืองจานแดง
ใช่ค่ะ ถูก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเริ่มแบบมีเมื่อมีสื่อเยอะทำให้การสื่อสารระหว่างบุคคลที่แบบจะมีการพูดจากันเริ่มน้อยลงค่ะโดยการถึงแม้ว่าจะเป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลในปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่าจะเป็นการสื่อสารโดยผ่านอุปกรณ์อะไรบางอย่างเพราะว่า
ค่ะ อืม
คนในเมืองเนี่ยเขาจะรับเร็วไงคะเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาเนี่ยคนเมืองเนี่ยจะได้รับก่อนเพราะฉะนั้นเราจะดูเลยได้จากพวกดัชนีชี้ภาวะต่างๆเนี่ย พอเป็นจังหวัดในเมืองปุ๊บเนี่ยดัชนีชี้ภาวะทางด้านของความเป็นเมืองก็ดีหรือว่า เรื่องของเศรษฐกิจรายได้อะไรเงี้ยก็จะสูงกว่าที่อื่น ค่ะ
ก็เหมือนอย่างเดี๋ยวนี้เวลาอาจารย์สอนอยู่เห็นเด็กๆนั่งกดกันไหมคะ
ใช่ไม่คุยกัน
บางทีใช่บางทีอยู่ในโต๊ะเดียวกัน10 คน
ค่ะ ค่ะ
นั่งกดกันไม่พูดกัน
ใช่ BB กันอย่างเดียวเลย
ปฐมภูมิหายไป
ถูกต้องคือจริงๆมันก็เป็นปฐมภูมิอยู่นะคะอย่าง BB นี่เราก็ถือว่าเป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลเหมือนกับเช่นการสื่อสารทางไปรษณีย์หรือว่าการสื่อสารทางโทรศัพท์ก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนรูปแบบอะค่ะมันก็จะกลายเป็นการสื่อสารแบบที่มีอุปกรณ์อื่นๆมาคั่นกลางมันก็ทำให้ไม่เห็นปฏิสัมพันธ์อย่างแท้จริงเพราะว่าเราเห็นแต่ตัวหนังสือไงคะเราจะไม่เห็นหน้ากันเลยว่าหน้าตาเพื่อนเราเวลาเราเขาคุยกับเราเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ใช่ เป็นยังไง
มีปฏิสัมพันธ์ตอบรับกับเรายังไงใช่
น้ำเสียงเป็นยังไง
อันนั้นก็คือสิ่งที่มันจะขาดหายไป
โดยสรุปแล้วการวิจัยครั้งนี้ได้อะไรบ้างคะ
ค่ะจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่า บางจังหวัดเนี่ยที่ ไม่มีสถานีวิทยุเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจัดสรรสถานีวิทยุให้เขาก็ได้นะคะถ้าหากว่า
อืม
จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยสามารถที่จะส่งสัญญาณ
เชื่อมกันได้
เชื่อมกันได้ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับเราพยายามที่จะเสนอแนะการพัฒนาเนี่ยให้มันมีประโยชน์มากที่สุดและให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดโดยใช้การลงทุนที่ไม่มากจนเกินไปอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรที่จำเป็นเนี่ยเราก็เน้นให้รัฐบาลเนี่ยสนใจนิดนึงแล้วก็จัดสรรงบประมาณให้ไปเผยแพร่สื่อได้มากขึ้นอย่างนั้นนะคะ
สรุปแล้วประโยชน์ที่ได้รับอย่างมากเลยจากการวิจัยนี้คืออะไรคะ
ค่ะ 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 ประโยชน์ของงานวิจัยชิ้นนี้นะคะก็คือว่าเราได้จัดทำข้อเสนอแนะนะคะสำหรับการพัฒนาการสื่อสารในแต่ละจังหวัดเลย
อืม
นะคะถ้าไปอ่านในวิทยานิพนธ์เนี่ยจะเห็นเลยว่าเราจะทำรายจังหวัดจะทำข้อเสนอในจังหวัดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยรัฐบาลก็หรือผู้ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายสามารถนำเอาผล จากการวิจัยครั้งนี้นะคะซึ่งเราจัดทำเป็นข้อเสนอแนะเนี่ยเอาไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาการสื่อสารหรือจัดสรรทรัพยากรการสื่อสารให้เหมาะสมกับแต่ละจังหวัดต่อไปได้ค่ะ
งั้นขอให้อาจารย์นะคะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรการสื่อสารค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วในส่วนของการจัดสรรทรัพยากรนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามถ้าเราไม่ได้พูดถึงการสื่อสารอย่างเดียวจะให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุดเนี่ยนะคะก็ต้องดูพื้นฐานจากสภาพในปัจจุบันของแต่ละจังหวัดด้วยนะคะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีความพร้อมหรือไม่พร้อมอย่างไรในการที่จะพัฒนา ศักยภาพของเขานะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะจัดสรรทรัพยากรให้เหมาะสมนะคะเราก็หันมาดูวิทยานิพนธ์ฉบับนี้นิดนึงนะคะว่าวิทยานิพนธ์ฉบับนี้เนี่ยได้ทำข้อเสนอแนะอะไรไว้บ้างนะคะแล้วก็อยากจะให้เอาใช้เป็นแนวทางคือไม่ต้องทำทั้งหมดนะคะแต่ว่าเอาไปเป็นแนวทางในการคิดหรือว่าเป็นแนวทางในการวางแผนเนี่ยทางคณะเราก็มีความ ยินดีมากแล้วอะค่ะ
คุณผู้ชมคะก็นับว่าเป็นงานวิจัยที่ดีมากๆเลยนะคะที่ทำให้เรารู้ถึงการจัดสรรทรัพยากรการสื่อสารให้ได้อย่างเหมาะสมกับแต่ละจังหวัด ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะเพื่อที่จะทำให้การสื่อสารนั้นสมดุลกันในแต่ละจังหวัดอีกด้วยเรียกได้ว่าทำให้เกิดประสิทธิภาพอย่างแท้จริงแล้วก็เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยและจากการพัฒนาการสื่อสารนี้นะคะก็ทำให้เกิดการพัฒนาทางด้านอื่นๆตามไปด้วยจึงทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางการสื่อสารมากขึ้นในแต่ละจังหวัดแล้วก็ผลิตองค์ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นอีกด้วยละค่ะทำให้การพัฒนาการสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านดร.มนฤดีธาดาอำนวยชัยอย่างมากเลยนะคะที่ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ